สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวลงแรงหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ เป็นการทำจุดต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือน ปัจจัยลบมาจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมากที่สุดในประวัติการณ์ สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์ที่เมื่อเทียบกับเงินยูโรตอนนี้ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็จะเท่ากับตอนที่เริ่มใช้เงินยูโรเป็นครั้งแรก สำหรับเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นก็เป็นความกังวลว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย รุนแรงถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่ถือว่าเป็นการ เพิ่มขึ้นนะต้องบอกว่ารุนแรงที่สุดเลย นับตั้งแต่ต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ก็สาเหตุมาจากตัวอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่พุ่งขึ้นสูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีอยู่ เมื่อคืนสหรัฐอเมริกาประกาศดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ เดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็สูงกว่าเดือนพฤษภาคมด้วยที่เพิ่มขึ้น สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา สองจุดเก้า ตัน ราคาทองคำสปอตปิดตลาด เมื่อคืน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ดอลลาร์ ลดลงไปถึง ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคม เมื่อวาน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนนะคะ ได้รับ ปัจจัยหนุนก็คือเงินบาทที่อ่อนค่าลงเยอะทีเดียว เมื่อวานนี้อ่อนค่าลง สามสิบห้า สตางค์ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียว ที่สำคัญก็จะเป็นตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เดือนพฤษภาคมเนี่ยลดลงไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมิถุนายน ตัวนี้น่าสนใจนะคะ ตลาดประเมินว่าน่าจะลดลง เหลือ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ จากที่เดือนพฤษภาคม ห้าสิบจุดศูนย์ นะคะ ตัวเลขตรงนี้น่าสนใจในการติดตาม เพราะว่า เดือนพฤษภาคมถือว่าออกมาค่อนข้างจะย่ำแย่นะคะ แล้วก็สะท้อนถึง การใช้จ่ายของผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกาในอนาคต แล้วก็จะมีผลกับ จี ดี พี ด้วย ส่วนตัวเลขอื่นๆดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์กเดือนกรกฎาคมตลาดประเมินว่าจะลดลง เหลือ สองจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนตลาดประเมินจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็แย่ลงเพราะว่า เดือนก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะหลักๆดูยอดค้าปลีกกับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค แนวโน้มราคาทองคำก็ต้องเรียนว่าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ นะคะแนวรับ สำคัญจริงๆต้องบอกว่าอาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ นะคะแล้วก็ในส่วนของแนวต้านระยะสั้นเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ สำหรับแนวรับ ทองแท่งนะคะเบื้องต้นอาจจะให้ แนวรับที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะคะแล้วก็ในส่วนของแนวต้าน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะก็คงอาจจะต้องดูเงินบาทประกอบไปด้วยถ้าเงินบาทอ่อนค่าลงก็จะมีผลกับราคาทองแท่งพอสมควร ทุกการอ่อนค่าลงของเงินบาท สิบสตางค์นะคะก็จะมีผล ทางบวกกับราคาทองแท่งถึงแปดสิบบาททีเดียว สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะยังอยากให้ เข้าซื้อตรงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ตรงจุดนี้น่าสนใจในการเข้าซื้อเก็บ นะคะแต่ต้องระวังด้วยว่าถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ก็จะมีแรงเทขายออกมาอีกรอบหนึ่ง ส่วนนักลงทุนที่ลงทุนในฟิวเจอร์นะคะแนะนำว่าเปิดฝั่งขายก็จะได้เปรียบมากกว่า แนะนำเปิดฝั่งขายเมื่อราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นมาที่ใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์แล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงต้องบอก ต่อเนื่องทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นการอ่อนค่าลงถึง สามสิบห้า สตางค์ปิดที่เมื่อวาน สามสิบหกจุดห้าห้า บาทเมื่อเทียบกับ ดอลลาร์นะคะก็เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นก็เป็นปัจจัยลบ นะคะทำให้เงินบาทอ่อนค่าลงนะคะมันเงินบาทยังทิศทางอาจจะอ่อนค่าลงได้ต่อ ในส่วนของแนวรับให้ไว้ที่ สามสิบหก บาท แนวต้าน สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ถึง สามสิบหกจุดแปดศูนย์ บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ